ครับ Hispeed ขอแนะนำข้อเหวี่ยงนะครับ balance นะครับพิเศษ ถามว่าทำไมถึงบอกเป็นข้อเหวี่ยง balance อันนี้เราให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง balance นะครับของประเทศเยอรมันนะครับยี่ห้อเช้งนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย เราจะทำการ balance ข้อเหวี่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาไป ทำแบบแล้วเปิดโมนออกมา แล้วก็ปั๊มออกมานะครับเนี่ยเรามาดูว่าตัวนี้นะครับตัวนี้เราออกแบบไว้สำหรับรถใช้งานแล้วก็กึ่งแข่งขันนะครับ ก็คือต้นไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ท้ายไหลนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูทุกคนที่อยากได้ว่าเฮ้ยตั้ง9โมง10โมง11โมง12โมงเป็นไงเรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะมีการเจาะรูตรงนี้นะครับ ก็คือให้ข้อเหวี่ยงมันเชิดนะครับปกติติดรถเนี่ยแนวกระบอกสูบก็อยู่ในแนวนี้นะครับ ดูตรงนี้จะไม่ตกนะครับ ยังไม่เชิดนะครับอ่ะทีนี้ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเชิดอย่างนี้แล้วนะครับ แค่เจาะ2รูมันก็เชิดได้ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องไปเจาะถ่วงให้ไม่เสียตังค์นะครับ คือไม่ต้องไปถ่วงตะกั่วเสียตังค์แค่ลูกค้าเจาะรูแบบนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ข้อเหวี่ยงก็จะเชิดตามที่ความต้องการแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเชิดแล้วแค่เจาะรูนิดเดียวก็เชิดแล้วนะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับ